ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง ได้ดำเนินการโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ภายใต้คุณธรรมอัตลักษณ์ ประกอบด้วย ความรับผิดชอบ ความมีวินัย และจิตอาสา ซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง ได้จัดทำโครงงานคุณธรรมขึ้น สาม โครงงาน เพื่อส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ที่กำหนด ได้แก่ โครงงานรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบ ส่งเสริมอัตลักษณ์ความรับผิดชอบ โครงงานวินัยดีศรีส่วนกลาง ส่งเสริมอัตลักษณ์ความมีวินัย และโครงงานใจดีมีจิตอาสา ส่งเสริมอัตลักษณ์จิตอาสา ซึ่งในการดำเนินงานมีเป้าหมายเชิงปริมาณคือ ผู้เรียนในศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางจำนวน สามร้อยหกสิบสี่ คน ซึ่งประกอบด้วยผู้เรียนทุกประเภทความพิการ ระหว่างช่วงอายุ สามถึงหก ปี โครงงานรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบเป็นลักษณะนิสัยและทัศนคติของบุคคล ซึ่งเป็นเครื่องผลักดันให้เกิดการปฏิบัติตามระเบียบ เคารพสิทธิของผู้อื่น ทำตามหน้าที่ของตนเอง และมีความซื่อสัตย์สุจริต การที่บุคคลมีลักษณะความรับผิดชอบ จะช่วยให้การอยู่ร่วมกันในสังคม เป็นไปด้วยความราบรื่น สงบสุข นอกจากนี้ ความรับผิดชอบยังเป็นคุณธรรมที่สำคัญในการพัฒนาประเทศ จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในห้องเรียน พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ยังขาดความรับผิดชอบ เมื่อสังเกตจากการดำเนินกิจกรรมในชั้นเรียน ซึ่งครูเป็นผู้นำในการทำกิจกรรม และมอบหมายงาน เพื่อเป็นการฝึกทักษะ และประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน แต่พบว่าผู้เรียนไม่ตั้งใจทำงานให้แล้วเสร็จตามกำหนด เมื่อเล่นของเล่นเสร็จไม่เก็บเข้าที่เดิม เมื่อเลิกเรียนแล้วไม่จัดโต๊ะและเก็บเก้าอี้เข้าที่ และเมื่อเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวเสร็จ ไม่ปิดน้ำ ไม่ปิดไฟ เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ซึ่งสาเหตุของปัญหามาจากการที่ผู้เรียนขาดความตระหนักต่อหน้าที่ของตนเอง ในเรื่องของการรับผิดชอบต่อตนเองและส่วนรวม อีกทั้งยังขาดความเข้าใจในการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง จึงมีแนวคิดจัดทำโครงงานขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนทำงานจนสำเร็จ และส่งงานตามเวลาที่กำหนด เก็บของเล่นเข้าที่เมื่อเลิกเล่นแล้ว จัดโต๊ะและเก้าอี้เข้าที่เมื่อเลิกเรียน ปิดน้ำปิดไฟหลังเลิกใช้งาน โดยมีการนำหลักธรรมอิทธิบาทสี่ ซึ่งเป็นคุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จแห่งผลที่มุ่งหมาย สี่ ประการ คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา และน้อมนำพระราชบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่ว่า หลักการสำคัญประการหนึ่งที่จะส่งเสริมให้ปฏิบัติงานสำเร็จ และเจริญก้าวหน้าได้แท้จริง คือการไม่ทำตัวทำความคิดให้คับแคบ หากให้มีเมตตาและไมตรี ยินดีประสานสัมพันธ์กับผู้อื่น โดยเฉพาะ ผู้ร่วมงานอย่างจริงใจ เกิดเป็นคุณธรรมเป้าหมายตามอัตลักษณ์ความรับผิดชอบ โดยมีพฤติกรรมเชิงบวกคือ ผู้เรียนสามารถทำงานจนสำเร็จ และส่งงานตามเวลาที่กำหนด สามารถเก็บของเล่นเข้าที่เมื่อเลิกเล่นแล้ว สามารถจัดโต๊ะและเก็บเก้าอี้เข้าที่หลังเลิกเรียน สามารถปิดน้ำปิดไฟหลังเลิกใช้งาน ซึ่งวิธีแก้ปัญหาคือ สร้างความรู้ ความเข้าใจ ประชาสัมพันธ์ สร้างความตระหนัก และให้การเสริมแรงแก่ผู้เรียนในการทำงานจนสำเร็จ และส่งงานตามเวลาที่กำหนด การเก็บของเล่นเข้าที่เมื่อเลิกเล่นแล้ว จัดโต๊ะและเก็บเก้าอี้เข้าที่หลังเลิกเรียน และปิดน้ำปิดไฟหลังเลิกใช้งาน การจัดการเรียนการสอนโดยใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ตัวอย่างการใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ในการปลูกฝังให้ผู้เรียนทำงานจนสำเร็จ และส่งงานตามเวลาที่กำหนด ตัวอย่างการใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ในการปลูกฝังให้ผู้เรียนเก็บของเล่นเข้าที่เมื่อเลิกเล่นแล้ว ตัวอย่างการใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ในการปลูกฝังให้ผู้เรียนจัดโต๊ะและเก็บเก้าอี้เข้าที่หลังเลิกเรียน ตัวอย่างการใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ในการปลูกฝังให้ผู้เรียนปิดน้ำปิดไฟหลังเลิกใช้งาน จากการดำเนินโครงงานรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบพบว่า ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมเป้าหมายความรับผิดชอบ ในการประเมินครั้งที่สองสูงกว่าครั้งที่หนึ่งโครงงานวินัยดีศรีส่วนกลาง การฝึกระเบียบวินัยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากการฝึกระเบียบวินัยจะทำให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองไปเป็นผู้ที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมได้ การฝึกวินัยคือการสอนผู้เรียนให้รู้จักควบคุมพฤติกรรมของตนเอง ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองและครูจึงจำเป็นต้องช่วยควบคุมพฤติกรรมของผู้เรียนด้วยการอบรมและสร้างเสริมความมีวินัยอย่างสม่ำเสมอให้เป็นกิจวัตร จากการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนเมื่ออยู่ที่โรงเรียนในกิจกรรมหน้าเสาธง ผู้เรียนมักเข้าแถวทำกิจกรรมไม่เป็นระเบียบ เมื่อมีการเปลี่ยนกิจกรรมหรือเปลี่ยนห้องเรียน ผู้เรียนมักจะเดินแถวไม่เป็นระเบียบ รวมถึงเมื่อมีการถอดรองเท้าหน้าห้องเพื่อเข้าไปยังชั้นเรียนใหม่ ผู้เรียนมักจะถอดรองเท้าแล้ววางทิ้งไว้ไม่เก็บเข้าชั้นวางให้เป็นระเบียบ ครูจึงนำปัญหาจากพฤติกรรมดังกล่าว มาร่วมพูดคุยกับคณะครูและผู้ปกครอง ถึงปัญหาพฤติกรรมที่เกิดขึ้น รวมถึงแนวทางการแก้ไขปัญหา เรื่องของระเบียบวินัยในการทำกิจกรรมต่างๆของผู้เรียน โดยมีการน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าไว้ว่า การมีวินัย มีความสามัคคี และรู้จักหน้าที่ ถือว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญ ประจำตัวของคนทุกคน แต่ในการสร้างเสริมคุณสมบัติสามข้อนี้ จะต้องไม่ลืมว่า วินัย สามัคคี และหน้าที่นั้น เป็นไปได้ทั้งทางบวกและทางลบ ซึ่งย่อมให้คุณหรือให้โทษได้มากเท่าๆกันทั้งสองทาง เพราะฉะนั้น เมื่อจะอบรม จำเป็นต้องพิจารณาให้ถ่องแท้แน่ชัดก่อนว่า เป็นวินัย สามัคคี และหน้าที่ดี คือปราศจากโทษ เป็นประโยชน์ เป็นธรรม เกิดเป็นคุณธรรมเป้าหมาย ตามอัตลักษณ์ความมีวินัย โดยมีพฤติกรรมเชิงบวกคือ ผู้เรียนเข้าแถวในกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างเป็นระเบียบ เดินระหว่างเปลี่ยนคาบเรียนอย่างเป็นระเบียบ และถอดรองเท้าวางเก็บที่ชั้นอย่างเป็นระเบียบ ซึ่งวิธีแก้ไขปัญหาคือ พูดคุยกับผู้ปกครอง ถึงพฤติกรรมการไม่มีระเบียบวินัยของผู้เรียน และร่วมกันหาแนวทางแก้ปัญหาดังกล่าว โดยมีครูเป็นผู้นำในการพูดคุย ส่งเสริมให้ครูและผู้ปกครองเป็นต้นแบบในการมีระเบียบวินัย ในกิจกรรมหน้าเสาธง การเดินแถวเปลี่ยนคาบเรียน และการถอดรองเท้าวางบนชั้นอย่างเป็นระเบียบ เพื่อให้ผู้เรียนได้มีต้นแบบและปฏิบัติตาม โดยใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ในการช่วยส่งเสริมความมีวินัยของผู้เรียน ตัวอย่างการใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ในการปลูกฝังให้ผู้เรียนเข้าแถวในกิจกรรมหน้าเสาธงอย่างเป็นระเบียบ ตัวอย่างการใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ในการปลูกฝังให้ผู้เรียนเดินเข้าแถวระหว่างเปลี่ยนคาบเรียนอย่างเป็นระเบียบ ตัวอย่างการใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ในการปลูกฝังให้ผู้เรียนถอดรองเท้าวางเก็บที่ชั้นเรียนอย่างเป็นระเบียบ จากการดำเนินโครงงานวินัยดีศรีส่วนกลางพบว่า ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมเป้าหมายความมีวินัย ในการประเมินครั้งที่สองสูงกว่าครั้งที่หนึ่ง โครงงานใจดีมีจิตอาสา จิตอาสาหมายถึง ความสำนึกของบุคคลที่มีต่อส่วนรวม เป็นจิตที่เป็นผู้ให้ คิดดี คิดทางบวก มีความหวังดีต่อผู้อื่น เป็นความสมัครใจ เต็มใจ ตั้งใจทำ อยากช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน และส่งผลให้เกิดความสุขทางจิตใจ ซึ่งเป็นการพัฒนาทักษะทางสังคม และคุณธรรมแก่ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม จากการสังเกตพฤติกรรมของผู้เรียนเมื่ออยู่ที่โรงเรียน ในห้องเรียน โรงอาหาร ปัญหาที่พบมากที่สุดคือ การที่ผู้เรียนยังทิ้งขยะไม่ถูกที่ เมื่อผู้เรียนทานขนมหรือทานนมเสร็จแล้ว มักวางซองขนมทิ้งไว้ที่เดิม ไม่นำไปทิ้งลงถัง และไม่ใส่ใจเก็บขยะตามทางที่พบเห็น ทำให้ห้องเรียนและบริเวณภายในศูนย์ไม่สะอาด นอกจากนี้ อีกหนึ่งพฤติกรรมที่สังเกตได้จากผู้เรียน คือการที่ผู้เรียนขาดจิตอาสาในการช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส ซึ่งสาเหตุของปัญหามาจากที่ผู้เรียนขาดความเข้าใจในเรื่องการรักษาความสะอาดส่วนรวม รวมถึงการมีจิตอาสาในการช่วยเหลือผู้อื่น โดยมีการนำหลักธรรมหิริโอตตัปปะ คือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป และน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่ว่า การทำความดีนั้น โดยมาก เป็นการเดินทวนกระแสความพอใจและความต้องการของมนุษย์ จึงทำได้ยากและเห็นผลช้า แต่ก็จำเป็นต้องทำ เพราะหาไม่ ความชั่วซึ่งทำได้ง่ายจะเข้ามาแทนที่ แล้วจะพอกพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทันรู้สึกตัว เกิดเป็นคุณธรรมเป้าหมายตามอัตลักษณ์จิตอาสา โดยมีพฤติกรรมเชิงบวกคือ ผู้เรียนเก็บขยะที่พบเห็นได้ แม้มิใช่ของตน ไปทิ้งลงถังขยะ ช่วยเหลือครูหรือผู้ปกครองถือของ และช่วยครูแจกอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมให้เพื่อนในห้องเรียน ซึ่งวิธีแก้ไขปัญหาคือ ประชาสัมพันธ์ ส่งเสริม สร้างความตระหนักรู้ให้แก่ผู้เรียน ครู บุคลากรและผู้ปกครอง ให้ความร่วมมือส่งเสริม การมีจิตอาสาในการช่วยเหลือครูหรือผู้ปกครองถือของ และช่วยเหลือครูในการแจกอุปกรณ์ให้เพื่อนๆ โดยใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support รวมถึงการจัดทำรางวัล เด็กดีมีจิตอาสา เพื่อเป็นแรงกระตุ้นให้ผู้เรียนในการช่วยเหลือผู้อื่น และกระตุ้นให้ผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการกระตุ้นเตือน และเป็นแบบอย่างแก่ผู้เรียน ตัวอย่างการใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ในการปลูกฝังให้ผู้เรียนเก็บขยะที่พบเห็นได้ แม้ไม่ใช่ของตนไปทิ้งลงถังขยะ ตัวอย่างการใช้ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ในการปลูกฝังให้ผู้เรียนช่วยเหลือครู หรือผู้ปกครองถือของ และช่วยครูแจกอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมให้เพื่อนในห้องเรียน จากการดำเนินโครงงานใจดีมีจิตอาสาพบว่า ผู้เรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ ตามคุณธรรมเป้าหมายจิตอาสา ในการประเมินครั้งที่สองสูงกว่าครั้งที่หนึ่ง และจากการจัดทำโครงงานเพื่อส่งเสริมคุณธรรมอัตลักษณ์ที่กำหนด ได้แก่ โครงงานรู้หน้าที่มีความรับผิดชอบ โครงงานวินัยดีศรีส่วนกลาง และโครงงานใจดีมีจิตอาสา มีการใช้นวัตกรรมคือ ระบบงาน Work System ร่วมกับการสนับสนุนการเรียนรู้ผ่านการมอง Visual Support ส่งผลให้ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตามกิจกรรมในโครงงานได้ด้วยตนเอง ซึ่งศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง ได้ดำเนินโครงงานดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง เพื่อปลูกฝังเรื่องคุณธรรมอัตลักษณ์ ความรับผิดชอบ ความมีวินัย และจิตอาสา แก่ผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ